สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว BB Art ทุกคนนะคะ เดินทางมาสู่ EP ที่ 4 กันแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้ฝ้ายจะพาทุกคนไปทำความรู้จักสัตว์น้ำชนิดหนึ่งค่ะ น่าจะพอเดาได้จากภาพปกแล้วแหละเนาะว่าคือตัวอะไร นั่นก็คือปลาโลมานั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับปลาโลมามาฝากทุกคนกันนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าปลาโลมานั้นมีความน่ารัก มีความขี้เล่น มีความ สดใสเป็นมิตรกับมนุษย์นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วโลมายังมีอีกด้านหนึ่งที่เราไม่รู้กันค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จัก โลมาให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตำนานของปลาโลมากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งที่ฝ้ายนำมาฝากวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตำนานด้วยกัน เป็นตำนานของชาวกรีกนะคะ และอีกตำนานก็เป็นตำนานของชาวบราซิลนั่นเอง เรามาเริ่มที่ตำนานปลาโลมาของชาวกรีกกันก่อนดีกว่าค่ะ ตำนานกรีกนะคะได้กล่าวถึงมนุษย์ที่กลายร่างเป็นโลมาไว้ว่า ครั้งหนึ่งเทพแห่งไวน์นะคะ นามว่าไดโอนิซุสได้เดินเล่นชมความงามอยู่ที่ริมชายหาดอันงดงามแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังชมทิวทัศน์โดยรอบอยู่อย่างเพลิดเพลินนั่นเองนะคะ ก็ได้มีโจรสลัดกลุ่มหนึ่งมาพบเข้า พวกเขาเข้าใจว่าไดโอนิซุสเนี่ยคือผู้มั่งคั่ง เพราะว่าดูจากเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ ที่แบบสวยงามดูมีราคานะคะ จึงได้จับเทพองค์เนี้ยขึ้นเรือไปเพื่อหวังเรียกค่าไถ่ โจรเหล่านั้นนะคะ พยายามที่จะมัดมือเท้าของไดโอนิซุส แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าทุกครั้งหลังที่ผูกเงื่อนเสร็จ เชือกนะคะ ก็จะเลื่อนหลุดออกจากตัวของไดโอนิซุสนะคะ ทำให้เทพองค์นี้เป็นอิสระนั่นเอง นายท้ายเรือจึงร้องเตือนขึ้นมาว่า ชายคนนี้อาจจะเป็นเทพก็ได้นะ เราว่าปล่อยเข้าไปดีกว่า แต่ลูกเรือส่วนมากนะคะ ไม่เห็นด้วย และคิดว่านายท้ายเนี่ยกลัวมากจนเกินเหตุ ก็เลยไม่ได้สนใจคำเตือนเหล่านั้น พวกเขายังคงคิดที่จะจับชายผู้มั่งคั่งคนนี้นะคะ ไปเรียกค่าไถ่หรือว่าขายเป็นทาสนั่นเอง ทันใดนั้นเองนะคะ รอบกายของเทพแห่งไวน์ก็บังเกิดเถาองุ่นออกมา มันเลื้อยพันเรือและกลายเป็นเหล้าองุ่นไหลทะลักท่วมเรือทั้งลำนะคะ ส่วนไดโอนิซุสก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นสิงโตและก็กัดกัปตันจนตาย ลูกเรือที่เหลือนะคะ เกิดความกลัวก็เลยพากันกระโดดลงทะเล และหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกเปลี่ยนให้กลายไปเป็นปลาขนาดใหญ่ทันทีที่กายไปแตะกับผิวน้ำนะคะ มีเพียงนายท้ายเรือผู้ถือพังงาเท่านั้นที่ยังคงถูกตึงร่างให้อยู่กับที่ โดยพังงาในที่นี้ไม่ใช่ชื่อจังหวัดของประเทศไทยนะคะ พังงาในที่นี้ก็คือเป็น เครื่องที่ใช้บังคับหางเสือเรือของกัปตันเรือนั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ว่า เขาคนเดียวนะคะที่คัดค้านการมัดเทพแห่งไวน์ดังนั้นไดโอนิซุสก็เลยละเว้นชีวิตเขาไว้เพื่อเป็นการตอบแทนนั่นเอง เหล่าลูกเรือที่กลายไปเป็นปลาโลมานะคะ ก็ได้รู้สึกสำนึกผิด พวกเขาได้กลับใจแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คนนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งปลาโลมาเหล่านี้ได้ช่วยเหลือคู่ครองของเทพโพไซดอน พระองค์จึงได้ตอบแทนด้วยการนำพวกมันขึ้นไปประดับบนท้องฟ้าแล้วก็กลายไปเป็นกลุ่มดาวปลาโลมานั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับตำนานปลาโลมาตำนานแรกก็คือเป็นตำนานกรีกนั่นเอง ตำนานที่2ค่ะจะเป็นตำนานของชาวบราซิลนะคะ เป็นตำนานในลุ่มแม่น้ำอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังตำนานที่2กันค่ะ ในทวีปอเมริกาใต้นะคะ มีโลมาแม่น้ำหรือโลมาน้ำจืดอาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายต่างๆ เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขณะที่ชาวบราซิลนะคะก็มีความเชื่อว่าใต้แม่น้ำอเมซอนมีโลมาสีชมพูที่เรียกว่า Encantado Boto หรือโตนิน่านะคะ มีแล้วแต่ชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปเนาะ ซึ่งเขาเชื่อว่าพวกมันเนี่ยเป็นอมตะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและอาศัยอยู่ในอาณาจักรอันสงบสุขใต้แม่น้ำสายนั้นนั่นเองก็คืออยู่ใต้แม่น้ำอเมซอนนะคะ ทุกเดือนมิถุนายนนะคะ Encantado จะแปลงร่างเป็นชายรูปงามเข้ามาปะปนกับมนุษย์ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำนะคะ การดื่มกินเฉลิมฉลองในเทศกาลรื่นเริงต่างๆ พวกมันยังแปลงร่างได้เหมือนมนุษย์มากจนแทบแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่แม้ว่าจะแปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วก็ตามก็คือรูจมูกหรือรูหายใจนั่นเองนะคะ โดยโลมาจะมีรูหายใจอยู่ด้านบนศีรษะเนาะ ซึ่งรูจมูกรูหายใจเนี้ยก็ยังคงอยู่กลางกระหม่อมไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะแปลงร่างเป็นมนุษย์แล้ว ดังนั้นมันจึงต้องสวมหมวกเพื่อปิดบังรูหายใจไว้ไม่ให้ใครสังเกตเห็น เมื่อ Encantado นะคะไปร่วมงานสนุกสนานกับมนุษย์กลุ่มใด มันก็จะหว่านเสน่ห์ให้คนชื่นชอบแล้วก็หลงไหล มันจะเสแสร้งทำเป็นขอตัวกลับ และพอด้วยเสน่ห์ของมันทำให้คนในงานเนี่ย ก็จะพากันเอ่ยปากขอร้องให้อยู่ต่อนะคะ ฟีลแบบ โอปป้าจะกลับแล้วอยู่ต่อได้ไหมเนาะ หาก Encantado ถูกใจหญิงคนไหน มันก็จะหว่านเสน่ห์ยั่วยวนไปจนถึงการล่อลวงไปร่วมเพศจนหญิงคนนั้นตั้งท้องในที่สุด เอาจริงๆก็รู้สึกว่าแอบเป็นทรงแบดแบดอยู่นิดหน่อยเนาะเป็นเพลย์บอย กล่าวกันว่า เอนคันตาโด นะคะ มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมลมฟ้าอากาศ สามารถสะกดจิตมนุษย์ให้ทำตามคำสั่งของมันได้ และหากใครขัดมันนะคะ มันก็จะสาปให้กลายเป็นคนวิกลจริต ป่วยไข้หรือไม่ก็ตายได้นะคะ พวกมันยังสามารถสาปให้คนกลายเป็น เอนคันตาโด ได้ด้วย ซึ่งหากจะถอนคำสาปก็ต้องเชิญหมอผีมาประกอบพิธีให้ ก็ชาวอเมริกาใต้นะคะ ก็มีความเชื่อเรื่องผีสางอยู่ ถ้าใครเคยได้ดูสารคดีหรือได้อ่านหนังสือมาบ้างก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีกลุ่มชนเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำอเมซอนอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าชาวบราซิลนะ ที่มีความเชื่อในตำนานเรื่องนี้จะรู้สึกกังวลทุกครั้งที่เดือนมิถุนายนมาถึงนะคะ ถ้าคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้พบเห็นชายหน้าตาดีสวมหมวกเขาก็จะทึกทักเอาไว้ก่อนเลยว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเอนคันทาโด ขณะเดียวกันก็มีข้อห้ามว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวใกล้ๆลุ่มแม่น้ำในเวลาเช้ามืดหรือว่าพลบค่ำหรือว่าลงเล่นน้ำตามลำพังนะคะ เพราะว่าจะถูกเอนคันทาโดล่อลวงไปได้นั่นเอง สำหรับคำว่าเอนคันทาโดนะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Enchanted One หรือผู้ทรงเสน่ห์เย้ายวนชวนให้หลงไหลนั่นเอง ซึ่งส่วนตัวฝ้ายนะคะ คิดว่าก็น่าจะเป็นกุศโลบายของคนแถบนั้นนะคะ ที่ เพื่อไม่ให้คนไปเล่นน้ำในเวลาที่มืดค่ำหรือว่า พบค่ำเช้าตรู่อะไรแบบนี้เนาะ หรือไปตามลำพัง เพราะว่าแถบอเมซอนน่ะ ก็คือมีสัตว์อันตรายเยอะแยะมากมาย มันเป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายที่เสี่ยงถึงชีวิตได้นั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะ 2 ตำนานที่นำมาฝากกัน แต่ยังไม่หมดค่ะ วันนี้ยังมีอีกมุมหนึ่งของโลมานะคะ ภาพที่เราเห็นที่ฝ้ายได้เกริ่นไว้แล้วว่า ปกติเรารู้สึกว่าโลมามันน่ารักใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ยังมีด้านมืดของโลมาที่เราอาจจะยังไม่รู้มาก่อนนะคะ ซึ่งส่วนตัวก็มองว่ามันก็จะสอดคล้องกับตำนานของบราซิลนะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนุ่ม ทรงเสน่ห์ชอบล่อลวงผู้หญิงที่ถูกใจไปมีอะไรด้วยนะคะ ซึ่งก็ตรงกับนิสัยที่แท้จริงของโลมาตัวผู้นั่นเอง เอาล่ะค่ะ วันนี้จะมาเล่าด้าน dark เรื่องใต้สะดือของน้องโลมานะคะ ที่มีนิสัยไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตาของมันเลยสักนิดนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโลมาเป็นสัตว์ที่มีเซ็กส์เพื่อความสุขและสนุกเหมือนกับมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ต่างกันตรงที่มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความยับยั้งชั่งใจและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะ สิ่งนี้เองทำให้น้องโลมาที่น่ารักของเรานั้นมีพฤติกรรมที่แอบดูน่ากลัวโหดร้ายแล้วก็โรคจิตเหมือนกันนะ คำเตือนนะคะ เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงไม่เหมาะสมกับคนที่อ่อนไหวง่ายนะ สิ่งแรกเลยนะคะ ข้อแรก เมื่อโลมาตัวผู้เกิดอาการติดสัด มันก็จะมีพฤติกรรมแย่ๆนะคะ โดยที่พวกมันจะรุมโทรมตัวเมีย แม้ว่าตัวเมียจะไม่เต็มใจร่วมรักกับมันก็ตาม แต่พวกมันก็ไม่สนใจนะคะ 2 พวกโลมาพร้อมที่จะฆ่าลูกตัวเองเสมอ เพื่อให้ตัวเมียพร้อมที่จะมีเซ็กกับมันนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ พวกโลมาชอบที่จะใช้สัตว์น้ำตัวเล็กๆในการบำบัดความใคร่ของมัน โดยที่โลมาจะทำการฉีกหัวปลาทิ้ง แล้วใช้อวัยวะเพศของมันนะคะ ในการ ร่วมเพศกับปลาที่น้องเพิ่งฉีกหัวทิ้งไปนะ น้องซากปลาก็เลยจึงกลายเป็น เซ็กทอยสำหรับโลมานั่นเอง อันนี้แอบรุนแรงไปนิดนึงนะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 โลมาตัวผู้จะอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเพื่อที่จะได้ดักฉุดโลมาตัวเมียมาลุมโทรม และเพื่อไม่ให้โดนลุมโทรมง่ายๆ ตัวเมียก็จะอยู่เป็นกลุ่มเหมือนกันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 เมื่อตัวเมียไม่ยอมนะคะ มันก็จะหันไปร่วมรักกับตัวผู้ด้วยกันเอง อารมณ์แบบว่ายังไงก็ได้อะ ขอให้ได้ระบาย โหดร้ายมากจริงๆนะคะ ข้อต่อมาค่ะ โลมาชอบพยายามที่จะข่มขืนนักว่ายน้ำโดยเฉลี่ยแล้ว 14 คนต่อ 1 ปี โดยการเอาอวัยวะเพศของมันนะคะ ไปถูๆไถๆกับนักว่ายน้ำ คล้ายๆน้องหมาน้องแมวที่เวลาติดสัดเนาะ แล้วมาขึ้นขี่ขาเราอะไรอย่างเงี้ย โลมาตัวผู้นะคะ จะรุมกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวเมีย แล้วก็ผลัดกันรุมโทรมตัวเมีย ถ้าตัวเมียหนีพวกมันก็จะทำร้ายร่างกายตัวเมียนะคะ ข้อต่อมาค่ะ บางทีพวกมันก็ฆ่าสัตว์น้ำสายพันธุ์อื่นๆเล่นนะคะ เพื่อความสนุกของตัวเอง โลมาตัวผู้จะจับตัวเมียเป็นตัวประกัน และไม่ยอมให้กินอาหารจนกว่าตัวเมียจะยอมพลีกายให้กับตัวผู้นะคะ แอบดูแบดมากเลยอะ ทรงโจรสุดๆเลยนะคะเนี่ย โลมาวาฬและวานรเป็นสัตว์ที่นอกเหนือจากมนุษย์ที่รู้จักการฆ่าตัวตาย ข้อสุดท้ายค่ะ โลมานะคะชอบเอาตัวไปชนปลาปักเป้า เพราะพิษของปลาปักเป้าเนี่ยจะออกฤทธิ์ที่ทำให้โลมารู้สึกมึนเมานั่นเอง ฟีลเหมือน พียาพีกัญชาเล่นเนาะ มึนๆนิดนึงนะ รักสนุกจริงๆนะคะ โลมา เราจะเห็นได้ว่าโลมาเองก็เป็นสัตว์ที่ชอบใช้ความรุนแรง แล้วก็บ้ากามสุดๆไปเลยเนาะ ก็จะคล้ายๆกับ2ตำนานที่ผ่านมาว่าโลมาตำนานแรกนะคะ ตำนานกรีกเนาะ เขาบอกว่าโลมาก็คือโจรสลัดที่ตกใจกลัวแล้วก็กระโดดลงน้ำไป อันนี้ถ้าเอาตามแบบ ความเชื่อนะคะ เอาตามแบบเรื่องเล่า เรามาเชื่อมโยงกันกับวิทยาศาสตร์เนาะ ก็คือ พื้นฐานแล้วนิสัยไงเหมือนมนุษย์เพราะดั้งเดิมอาจจะเป็นมนุษย์ไงใช่ไหมส่วนตำนานที่2ก็คือมีความพราวเสน่ห์ชอบล่อลวงซึ่งก็ตรงกับนิสัยของโลมาที่รักสนุกแล้วก็ แอบโหดร้ายนะคะมีการลุมโทรมตัวเมียด้วยซึ่งตรงนี้ก็แอบแบดอยู่เนาะ ก็เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโลมาที่ฝ้ายนำมาฝากในวันนี้เนาะก็เป็นอีกด้านที่ทำให้เราได้รู้จักโลมามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะฝ้ายจะ วาดรูปอะไรและเอาเกร็ดความรู้เกี่ยวกับอะไรมาฝากก็รอติดตามสำหรับ EP ต่อไปได้เลยค่ะและถ้าใครอยากให้วาดรูปอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่สนใจอยากให้ฝ้ายนำเอามาเล่าสู่กันฟังนะก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยและอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาดูแล้วชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝ้ายที่จะทำช่องดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ กดให้ด้วยนะคะถ้าทุกคนกดเนี่ยมันจะขึ้นอัลกอริทึมใน YouTube เนาะแล้วทีนี้มันก็จะ suggest ให้หลายๆคนได้เห็นนะคะก็เราจะได้แบ่งปันความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินไปกับงานศิลปะของช่อง BB Art ของเรานะให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย